เปิดเป๋าซุปตา ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาแล้วใครกับสาวฮอตหลิงหลิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เธอสวยมากเฮ้ยคนนี้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ฉันยอมเลยเธออ่ะเดี๋ยวมาคุยกันเธอเพราะละครเธอมันเลิศเลอมากเธออ่ะอยากดูกระเป๋าสาวฮอตมีอะไรบ้างในกระเป๋าเธอ
นี่เลยค่ะ
นี่คือยังไงปิดไม่ลงเหรอลูก
กระเป๋า <laughs>
เออ
ก็ปกติหลิงก็จะใช้กระเป๋าประมาณนี้เลยเล็กๆ จะเป็นคนไม่ค่อยพกพาอะไร
ใช่ เอออันนี้คือไม่ต้องเตรียมเลยนะเธอหยิบมาเลยของจริงใช้จริง
จริงๆของจริงใช้จริง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เออ
เปิดพร้อมกัน
อ่ะ เออ
มีโทรศัพท์
อ่าเธอ
นี่ซึ่งเราอ่ะชอบน้องหมามาก หนูก็เลยแบบเลือกอันนี้
หน้าจอเป็นรูปใครหรือเปล่าเธอ
หน้าจอเป็นรูปตัวเองค่ะ
โอ
คือไม่ใช่อะไรที่ตั้งเป็นรูปตัวเองเพราะว่ากลัวหาย
้
เวลาเขาเปิดเจอในกองก็เลยรู้ว่าอ้าคนนี้โทรศัพท์หลิงหลิงเอง
อ๋อเออเออถูกนะเธอ
ใช่เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนกลับเนี้ยฉันแต่งตรงจนปลอม <laughs> ฉันไม่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ผอมเลยเอยี่สิบสอง
ไม่จริง
เออ
อ่ะต่อไปคือก็จะมีเงินสดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย
เออ
ต่อไปก็คือทิชชู่เปียก
อ่า
กับอันนี้
อาหารเสริมต่าง
อาหารเสริมเพื่อที่จะ
ๆดูแลตัวเองนิดนึง
ดูแลตัวเองตอนเช้า
เพราะงานเยอะพูดยากไง
ไม่แต่ว่าหลิงเป็นคนที่แบบกินกาแฟแล้วแบบมีบุญเรื่องขับถ่าย
อ๋อ
กินกาแฟปุ๊บนั่งปุ๊บขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือกินปุ๊บไปเลย
มามาปั๊บนั่งปุ๊บขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเลิศมีบุญนะคุณขาบางคนนะยาวนานก็จะออกนะ
<laughs> เป็นคนยาวนานไหมคะ
บางครั้งค่ะคุณ
บางครั้งก็แสดงว่ามีบุญค่ะ แล้วก็แอลกอฮอล์เอาไว้ฉีดเวลาตอนเช้า
อ่า อ่า อ่ะก็ต้องมีนะเธอถูกไหมช่วงนี้โควงโควิดยังห่
ใช
นาแน่นนะเธอ
ใช่ฉีดมือ
ถูกไหมเออต้องล้างตลอดเวลานะ
ใช่ แล้วก็ก็เสริมสวยต่างๆลิปสติกหนึ่งลิปสติกต่างๆ
อืม นิดนึง
เดี๋ยวลองดูว่ามีกี่แท่งเอ้ย มีกี่อันอะ
อ่าเห็นไหม
<laughs> ยางมัดผม
เออ ก็ต้องมีนิดนึง
เฮ้ย ลิปลิปสติกจะเยอะไปไหมอะ
โอ้
แต่คือก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆอะ
ห้าแท่งแล้วคุณขาอ่ะหกแล้วค่ะคุณขาหลิงหลิงขายลิปสติกแล้วค่ะลูก
<laughs> เผื่อไว้เติม เผื่อไว้เติม
ระหว่างวันนิดนึงหกแท่งชอบสีไหน
ใช่อะ ชอบจริงๆเป็นคนปากแห้งก็เลยชอบอะไรที่แบบกลอสกลอส
กอสกอสมันมันนิดนึง
แล้วก็เป็นแบบสีประมาณนี้อะตุ่นตุ่น
อ่า
นี่ตุ่นตุ่นเอ้ย Beauty Blogger
เออได้ได้ได้นะ
เฮ้ยมีปากกา
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นปากกาที่น้องออมให้เป็นของขวัญวันเกิด
อ่าเธอ
ที่ได้มาล่าสุดแล้วหลิงก็พกไว้
โอ้เหมือนกับเอาออมไปทุกที่
ใช่ เพราะว่าเขาตั้งใจเลือกให้เราสีชมเขารู้ว่าเราชอบสีชมพูเขาเลยเลือกสีชมพูให้เรา
อ่า พกออมติดกระเป๋าด้วย
พกพกไปตลอด
เอาไว้ทำอะไรอันนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างปากกาแท่งนี้
ก็อย่างเมื่อกี้ลงไปเซ็นเช็คอะไรเงี้ยเซ็นเซ็นรับเงินอะไรเงี้ยก็ก็ต้องมี
อ้า เห็นไหมเธอ เออปากกาสำหรับเซ็นเช็คโดยเฉพาะ
เจอเจอเจอใช่ รับทรัพย์แล้วก็มีกระเป๋าตังค์
เออ โอ้ว่าไปเดี๋ยวก่อนนะกระเป๋าใบเล็กกระจุมากดูสิ
<laughs> กระเป๋าตังค์ที่ไม่มีตังค์
อ่าเพราะตังค์มาอยู่นี่แล้ว
เพราะตังค์อยู่นี่แล้ว บางวันก็ไม่มีบางวันก็มี
เออเพราะเรากินข้าวกองใช่ไหม
ใช่ เราก็ไม่ต้องพกตังค์
เออมันง่ายตรงนี้
ใช่ แล้วก็มียาหยอดตา
อ่าก็ต้องมีนะเธอ
เพราะว่าเพราะว่านอนน้อยอ่ะแล้วตาแด
อ่าตาเราจะตา
งใช่
แล้วพอโดนไฟปุ๊บตาก็จะแห้งอีก
แห้งใช่ซึ่ง
อืม ก็ต้องมีนิดนึง
ต้อง ใช่มีนิดนึง แล้วก็มีอ c เซสซอรีต่างๆ
อืมเวลาเปลี่ยนระหว่างวัน
เปลี่ยนระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยยางมัดผม
อืม ก็ต้องมีคือตอนนี้สวยก่อนพอเสร็จงานปุ๊บก็ก็กลายเป็นแม่บ้านเหมือนกันเธอ
<laughs> ใช่ใช่หมดแล้วมีแค่นี้
วิธีการเลือกกระเป๋าของหลิงเป็นไงบ้างคะ
การเลือกกระเป๋าหลิงก็จะเลือกอะไรที่แบบถือได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ใหญ่ เพราะว่าหลิงเป็นคนที่แบบแบกของเยอะไม่ได้หลิงจะปวดไหล่
อ่า อ่า
อืมก็เลยไม่ค่อยมีกระเป๋าใหญ่เท่าไหร่
อ่ะผลงานตอนนี้ของหลิงหลิงขอบคุณค่ะใกล้จบแล้ว
ใกล้จบแล้วค่ะ
วันนี้แล้วสิ
คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วค่ะ ใจพี่สุดนะคะ
อิจฉามากอิจฉามากเธอ
อะไรคะ
น้องต๊อบฉันคือหวานเกินเหตุหวานไป
คนมันกำลัง in love อะ ก็เลยแบบฉ่ำหวานฉ่ำนิดนึงแต่ มันก็ยังแบบมีความทุกข์อยู่นิดนึง
เอาก็แม่เธอไง
ทำไงดีอะ
ก็ต้อง
เป็นกำลังใจให้ได้ไหม
เออ ก็ต้องดูคืนนี้เนาะ
ก็ต้องดูคืนนี้
ว่ามันจะจบยังไงบทสรุปต่างๆอ่ะแล้วซีรีส์เธอละใจจดใจจ่อฉันอยากดูแล้วเธอมันใกล้แล้วนะ
<laughs> ใจซ่อนรักนะคะ ซีรีส์สำหรับหลิงแล้วก็ออมค่ะ ก็ฝากติดตามเยอะๆด้วยนะคะ
โอ้โหเธอคือแบบว่าเห็น teaser แต่เริ่มแรกเธออู้มันเลิศมากมันแซ่บมากมันซีดมาก
มันฉ่ำ มันฉ่ำ ฉ่ำทุกซีนค่ะ
มันยังมีให้แซ่บไปอีกเหรอ
ใช่ เตรียมทิชชู่ไว้เลย
แต่เราว่าเธอน่ากลัวจังเลยอ่ะ
บอกเลยว่าเตรียมทิชชู่ไว้ถ้ารักหมามี
เออ
ถ้าถ้าจะเป็นหมามีหมามีเออหรือว่าหมามีฟาราดาก็ก็เตรียมใจเลยค่ะ
ก็ต้องรอดูนะเธอโอเควันนี้ขอบคุณหลิงมากนะคะขอบคุณหลิงหลิงค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เทปหน้าจะตามล่าออมให้ได้ฉันอยากจะดูกระเป๋าออมมีอะไร
อุ๊ยกระเป๋าออมใหญ่มากนะ
หรอ
ใช่
เออเจอกันแน่ออม